อรุณสวัสดิ์ครับท่านผู้ชมทุกท่านครับพรรธน์พลออนทัวร์ครับคลิปนี้ ผมอยู่ที่ อำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์นะครับ หลังจากที่เมื่อวานนี้เดินทางออกจากประเทศลาวที่ด่านช่องเม็กแล้วก็ เดินทาง กลับ ระหว่างทางก็มาแวะที่สุรินทร์โดยที่ผมจะแวะ ที่สุรินทร์เพื่อที่จะมาแวะที่ช่องจอมนะฮะ เดี๋ยวผมจะไปแวะด่านชายแดนไทยเขมรที่อำเภอกาบเชิงช่องจอมนะฮะพอดีแวะมาหาเพื่อนด้วยก็เลยมาพักที่นี่ฮะที่บ้านสวนนะที่บ้านสวนก็บรรยากาศที่พักที่นี่ก็สะอาดสะอาดดีนะแล้วก็ราคาถูกนะฮะคืนหนึ่งก็สี่ร้อยคืนละสี่ร้อยเท่านั้นเองนะ เป็นห้องแอร์อย่างดีเลยนะที่อำเภอปราสาทออกจากอำเภอปราสาทไปกาบเชิงมาประมาณสัก อ๋อก็หลายกิโลพอสมควรนะฮะก็จะถึงปั๊มปตทนั่นนะจะมีซ้ายมือจะมีบ้านสวนนะก็ท่านใดที่มาก็มาพักกันได้เลยนะสะอาดแล้วก็ห้องกว้างขวางด้วยนะ ตอนนี้ฮะผมก็จะเดินทางไปที่ไปหาเพื่อนที่ บ้าน หินโคนฮะที่บ้านหินโคนหลังจากนั้นก็จะไปพากันไปที่ เขาจะพาผมไปที่อะไรนะ ช่องจอมนะฮะ จะพาผมไปที่ ด่านช่องจอมชายแดนเขมร ว่าจะไปดูเห็ดเห็ดเผาะซะหน่อยนะ ว่าจะเข้าไปดูเห็ดเผาะซะหน่อยว่า มีเยอะหรือเปล่าราคาถูกหรือเปล่านะเผื่อจะได้ซื้อกลับบ้านไปฝากเพื่อนๆฝากคนทางบ้านด้วยนะทุกคนไปเดี๋ยวเดินทางกันต่อไปนะครับกับพรรธน์พลออนทัวร์คลิปนี้ ครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็ จะถึงตลาดช่องจอมแล้วนะครับ ก่อนถึงตลาดช่องจอมถ้าเราวิ่งมาจากอำเภอปราสาท ผ่านกาบเชิงมาแล้วก็จะมาเจอไฟแดงนะครับเป็นสามแยกไฟแดง ข้างหน้าผมนะทุกคนเดี๋ยวพาไปดูกันอีกประมาณ หนึ่งกิโลเมตรก็จะถึง ตลาดช่องจอมแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาทุกคนลงไปดูว่านะครับว่าที่ตลาดช่องจอมตอนนี้มีอะไรขายบ้างนะแต่จุดประสงค์ของผมก็คือผมจะมาดูเห็ดเผาะนะ ผมจะมาดูเห็ดเผาะ ว่ามันจะมีหรือเปล่าหรือว่าราคาสักเท่าไหร่พอที่จะซื้อไป ฝากคนทางบ้านไม่สักสิบกิโลนะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับทุกคน โน่นนี่คือ ข้างหน้านะครับตลาดช่องจอมฮะ ข้างหน้า เดี๋ยวหาที่จอดรถก่อน ทางด้านซ้ายมือนะครับส่วนมากตลาดส่วนใหญ่จะอยู่ทางด้านซ้ายมือ จะมีที่จอดรถหรือเปล่า ถ้ามีไม่มีทางด้านซ้าย ผมก็จะต้องวนมาทางด้านขวาจอดทางด้านขวา ส่วนมากจะไม่ค่อยมีอะจอดเต็มกันหมด มีไหม ไม่มีน่าจะ วนนะเดี๋ยวผมไปกลับรถมาก่อนจอดทางด้านขวามือดีกว่า ด่านศุลกากรนะครับ ด่านศุลกากรช่องจอม กลับรถ ไปจอดตรงหน้าร้านขาย เครื่องครัวนะเพราะว่าผม เห็นเมื่อกี้แวบๆว่าหน้าร้านขายเครื่องครัวนั้นมันจะมีกล่องโฟมอยู่เผื่อ ได้เห็ดถอบมาจะได้ซื้อกล่องโฟมแช่เห็ดถอบไปในตัวด้วยนะ บริเวณนี้ บริเวณนี้ โอเค ตรงนี้ดีกว่า นี่ตรงนี้มีกล่องโฟมด้วยนะครับ เห็นแล้วทุกคน ไอ้กล่องโฟมราคาเท่าไหร่นะ กล่องโฟมราคาเท่าไหร่ อ๋อเดี๋ยวไปดูเห็ดถอบกันถ้ามีจะมาซื้อเอา ซื้อแช่เห็ดถอบหน่อย ไปแล้วทุกคน เดี๋ยวเดินข้ามไปฝั่งโน้นฮะ ไปดูว่ามีอะไรขาย มีเห็ดถอบอย่างที่ผมต้องการหรือเปล่า ฝั่งนี้ก็มีขายนะครับแต่ว่าไม่เยอะ นี่เขาทำที่กั้นนะไม่ ไม่เดิน เดินดูมีอะไรบ้าง นี่เป็นทางเข้านะครับ โหมืดมากเลย นี่เป็นเห็ดถอบนะ อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็ดถอบนะ อันนี้อันนี้เขาเรียกเห็ดเห็ดเห็ดเผาะป่ะเห็ดเผาะ
จ้า
โอ้อย่างนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
กิโลร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบอ๋อ
ออนดีจ้าอันนี้นางนี่กิโลสามร้อย
เหรอ ฮะ
นางนี่กิโล
อ๋ออันนี้อันนี้เป็นหนังอันนี้เป็นเป็นฝ้ายอ๋อ ฝ้ายฝ้ายหนังนี่โลเท่าไหร่นะ โลสามร้อยอ๋อเป็นฝ้ายนี่เป็นกิโลละร้อยหกสิบ อ๋อ อ๋อเดี๋ยวเขาเดินดูก่อน ก็ ก็ถือว่าไม่ ไม่แพงนะ นี่อย่างนี้มีเป็นถุงเลยนะครับทุกคนเนี่ย เยอะแยะเลย มีหลายที่เลย โอ้โหนี่ดง นี่ดงเลยฮะนี่ อันนี้แมงอย่างเขาเรียกอะไร แมงอีนูน แมงนูนนะ อันนี้ก็เห็ดนะ ลงเลยฮะเห็ด นี่ โอ้ผมว่ามันมืดไป โอ้อันนี้มีเป็นสินค้า สินค้า เดินดู โอ้โห เยอะแยะมากมายเลยครับทุกคน ใครที่ไม่เคยมานะ ถ้าใครที่เคยมาก็คงจะรู้นะ ผมว่าเข้ามาในนี้มันมันแบบมันร้อนๆอ่ะ เพราะว่ามัน
ใส่ไปตลาดก็ได้
เดี๋ยวเดินซอยนี้ดีกว่ารู้สึกคนจะเยอะ มันมีของเยอะแยะเลย เข้าไปข้างใน นี่คือตลาดช่องจอมนะครับ อยู่ที่อำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ โอ้โหมีหลายซอยแล้ว โอ้เนี่ยไฟชงไฟฉาย สองกบ
แพงมากเมื่อก่อนขายแปดร้อยกว่าตอนนี้ต้องเอามาขายเก้าร้อยกว่าบาท
มีข้างล่าง ปืนยิงปลาก็มีขายครับทุกคน เออปืนยิงปลาก็มีขายนะ ในเครื่องจักสานทั้งนั้น อันนี้แว่นตาเออ ร้านแว่นเดี๋ยวผมเข้าไปดูร้านแว่นตั้งหน่อยดีกว่า ผมดูแว่นสักกันก่อน นี่แว่นแว่น อันนี้เป็น ร้านเครื่องไม้เครื่องมือ นี่เป็นร้านพวกเครื่องมือช่างร้านเครื่องมือช่างอ่ะ อ๋อ
จะดูไอ้ตะกร้าอีก
นี่เป็นร้านรองเท้าสตาร์ ร้านกีฬา
โอ้ยเจอเราเว้ยจุก เอาเต้ เอาเต้นะ โลเอาเต้เต้ ឡើងវាឡើង
ឡើងខាងមកកៃជីក្រោយហ៎
เดี๋ยวผมจะทดลองทดลองถาม อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันเท่าไหร่นะ
ตัวไหนจ๊ะ
อย่างเงี้ยแบบแบบนี้อันเท่าไหร่
มีสามร้อยสามร้อยห้าสิบ
อ๋ออย่างเงี้ยพวกสามร้อย
ค่ะ
อ๋อ นี่ก็เหมือนกันใช่ไหม
ตัวนั้นถูกกว่าจ้ะตัวนั้นแบตก้อนเดียวตัวนี้แบตสองก้อนสามก้อน
อ๋อมันอยู่ได้นานใช่ไหม
ใช่ค่ะใช้ได้หลายชั่วโมง
อ๋อ ขอบคุณมากครับ มันก็ถือว่าราคาก็ไม่ถือว่าถูกนะ ถ้าเปรียบเทียบกับที่ตลาดนัดทาง บ้านเรา ก็อย่างประมาณนี้ครับทุกคนก็จะเหมือนกับตลาดทั่วๆไปอย่างอินโดจีนของมุกดาหาร หรือที่ไหนที่เป็นตลาดแนวชายแดนก็ จะมีสินค้าประเภทนี้นะครับ เดี๋ยวจะไปเดินดู เห็ดถอบดีกว่าทุกคน ของพวกนี้ผมไม่ค่อยไม่ค่อยเท่าไหร่เดี๋ยวจะซื้อเห็ดถอบไปไปบ้านดีกว่า ดูก่อนว่ามันกิโลละเท่าไหร่ ที่นี่มีนี่มี
ชอบ เวลา หัวไปไอ
อันนี้ เห็ดเพาะฝ้ายกับเห็ดเพาะหนังล่ะ
จ้ะ
อย่างอย่างหนังได้โลเท่าไหร่
หนัง
อ่าฮะ
หนังอ่อนให้พี่สามแปด
อ๋อสามแปด
จ้ะ
แล้วนี้อันนี้อะไร
อันนี้สองร้อยฝ้าย
สองร้อยเป็นฝ้ายอ๋อ
เอาไหมจ๊ะ
ถ้าเป็นแบบซื้อเป็นถุงใหญ่เลยถุงเท่าไหร่
เป็นถุงใหญ่เลยก็ราคาส่งให้พี่เอาหนังหรือเอาฝ้าย
อ่า อันหนังฝ้ายไหนดีกว่าหนังดีเนาะ
หนังอร่อยนะ
เลย
หนังราคาส่งให้พี่สามร้อย หกสิบไป
อ๋อสามร้อยหกสิบก็ถือว่าแพงอยู่นะ ถือว่าแพง
แปดสิบบาทเอง
ถือว่าแพงอยู่
มันอ่อนนะแปดสิบเปอร์เซ็นต์พี่
นะ อ๋อ
ถ้าอันเก๊เขาขายสามร้อย
อืมเอาโอเคเอาไว้ก่อนงั้นนะ เลย ดูมาดูที่อื่นก่อนถือว่ายังแพงอยู่นะสามร้อยนะฮะ
บอกแม่ดิ เฮล ไหมมาดูก่อนนะพี่เอามาจ้าลดให้ค่ะ
มีเห็ด
เห็ดเผาะจ้า
อย่างนี้โลเท่าไหร่เนี่ย
สามร้อยยี่ค่ะ
สามร้อยยี่
เห็ดเผาะ
ถ้าซื้อเป็นถุงใหญ่ถุงโลเท่าไหร่แต่ถุงละสิบ
จ้าพี่เอาเป็นสิบโลเหรอ
ถ้าเป็นสิบโลถุงเท่าไหร่ จะไปขายต่อ
เออลดให้สิบบาท
ส่ง สิบบาท
สามสามร้อยสิบอะค่ะ
สามร้อยสิบ
โอนนะคะโอนถูกเม็ดนะคะ
อืม อันหนังอันนี้ฝ้ายใช่ไหม
จ้าไฟลูกขายสองร้อยจ้า
อ๋อฝ้ายขายสองร้อยอ่ะ
หนังมันจะแพงกว่ากับไฟพี่
อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นไต้ฮะ ที่จุดใต้จุดไฟ อย่างนี้โลแต่ถ้าจะซื้อสิบโลโลเท่าไหร่
อันนี้อันนี้อันนี้ออนทุกเม็ดนะพี่ลูกขายสามร้อยห้าสิบบาท
ล่ะ อ๋อแต่ละร้านไม่เท่าราคาไม่เท่ากันเลยนะ
ไอ ไม่เท่ากันจ้าเพราะมันมันแก่ลูกก็ขายสามร้อยเองจ้าแค่ซองแปดสามร้อย
เออ อ๋อ อ๋อ เหรอ
อันนี้ออนของหนูทุกเม็ดเลยหนูซื้อราคาแพงมาก มีแต่ออนเลยพี่
ต้นใหญ่
อันนี้อันนี้อันนี้รับประกันให้ มีแต่ออนใช่ไหม
อ่าตลาดแบบนี้โดยเฉพาะอยู่ตรงไหน
มีแต่ออนออนเลย อันนี้นางแพนะพี่นี่นี่ฝาย
แล้วเพลงเพลงบอกว่าอะไรตรงไหน
นี่เหมือนกันนะทุกคน นี่ก็จะประมาณราคาเดียวกันนะนะคนนะ โลละสามร้อย
อะไรไหม
สิบโล
สามร้อยสี่สิบ
ไม่เอาครับไม่เอา เราไปซื้อที่ ข้างนอกดีกว่าเพราะว่า ข้างนอกรู้สึกว่าจะจะถูกกว่านะ ข้างนอกมันจะถูกกว่า
เอาไหม
สตอก็มีจำหน่ายนะครับที่นี่นะสตอ สละสตอ ผักหวานให้ผักหวาน
พี่รวยจ้า
ถามอย่างนี้ดีกว่า
បងក៏លៀងអានេះត្រង់ទឹកបើដាក់ក្នុងពេលទៅដាក់បោះដី ទៅ
นี่นะข้าวโมกัน
อย่างนี้โลเท่าไหร่นะ
នេះឯង
ค่ะนี่แม่ค้าขายถูก ตรงนี้นี่
โลเท่าไหร่
นี่ ซื้ออยู่ร้อย
อันนี้หนังในหนังหรือฝ้าย
อันนี้อันนี้อันนี้ฝ้ายเนี่ย
អានេះគុណកាន់
อ๋อผสมกันเลย
ណាងស្វាយ ผสมกัน អានេះ มันដីមួយរយចិតសិបនេះមានដាក់ទីទៅ
สมกัน เลือดฝ้ายไป หนังมันสามร้อยกว่า
นั่งมันเทสามร้อยกว่า
อ๋ออันนี้เราเลยเอามาผสมกันเลย
จ้านี่ผสมกันมันถูกอร่อยเหมือนกันหรอ
คือถ้าหนังมันจะออกดำๆใช่ไหม
จ้านี่ล้างก็ไม่เหมือนกัน
ล้างไปมันออกดำ
อ๋อ อ๋อถ้าว่าล้างไปขาวๆนั่น
อันนี้โลเจ็ดสิบ
ถ้าฝ้ายมันจะออกขาว
คือฝ้าย เวลากินมันจะอ่อนใช่ไหมฝ้าย
แปดโลแปดโล
แก่
อ๋อ
สามสิบนั่นน่ะ
แค่หนังมันอร่อยกว่า
อ๋อหนังมันจะอร่อยกว่า
ถูกไหมจ้ะ
ถึงจะ
อย่างนี้รวมนี่โลเท่าไหร่นะ
ถึงจะแก่มันก็อร่อย
อันนั้นสามหก สามร้อยหกสิบ
โล อันนี้หนังล้วนๆหรือว่าผสม
นั่งล้วนๆเลย
อ๋อสามร้อยหกสิบ
เทเท
นะ
ของของ
อันนี้มาจากฝั่งฝั่งนู้นใช่ไหม
มาจากทางแม่นค่ะ
อ๋อ
ถูกไหม แปดร้อยเกินไหม
<laughs>
ไปว่าจะพาไปหาหน่อยวะ <laughs> จะไปหาด้วย
ทำไมอ่ะ
อืมหายากแล้วเนี่ยหายาก
โอ้
ไอ้ถ้าไม่ค่ารับได้มา
เมื่อวานน่ะไปป่าป่าสนอยู่สังขะน่ะ
เมื่อวานเมื่อวานผมข้ามมาจากลาวลาวโลสามร้อยห้าสิบ
เหรอ
ครับจากช่องเม็ก
อ๋อ
อัน ของอันของเมนใช้ของ
สองเมตร
อ๋ออันนี้อันนี้ของลาวอันนี้ของเขมร
ลาวของลาว จ้าของลาวของลาวดินทราย
อันนู้นของลาว ของลาวซื้อมาแล้ว
ของ
เป็นทราย
จ้าดิน
ใช่
นะครับ
ทราย
เขาอยู่ในนาเลยเขาเขาเก็บจากในนาเลย
ทุ่งนาเลย
ในนาก็มีทุ่งนาก็มี
สามคันนาเนาะ
อ่า
ไอ้ต้นไม้อ่ะ
มันอยู่ใต้ต้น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 อะไรต้นซาดกับต้นต้นสะแบง
ใช่ต้นกระแบง
ได้
อ๋อ เนี่ย
มันไม่ไม่มาคารับคามามันได้โอ้ มันได้
ไอ้อย่างนี้หนังหรือฝ้ายเนี่ย
อันนั้นคนกัน
เอาปนไอ้
ใช่
ปนกันนี่ราคาเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยแปดสิบ
ร้อยแปดสิบอ๋อ
คนกัน
ปนกันร้อยแปดสิบ ไม่ยังจะเอาสักห้ากิโลได้ไหมปนกันนะ
หาย มีมีพุ่งฮาโลนะ
นะ
หายกิโลกิโลครึ่ง
ใช่เท่าไหร่ ยังไม่ถึงห้าโล
ไม่ถึงห้าโลหรอก
เออ
สี่โลครึ่งสี่โลเจ็ดสี่โลแปดขีดเลย
สี่โล อ๋อก็เอาเนี้ยมาผสมให้มันถึงห้าโล
อันนั้นราคาเพลง
อ๋อมันก็เหมือนกันมันก็ผสมกันอยู่แล้วนะไหนดูเนื้อเนี่ย
อันนั้นอันนั้นราคาเพลงนะ
อ๋ออันนี้มันผสม
อ่าอันนี้มันผสมอันนี้ราคาอันนี้นางสด
อ๋อ อันนี้เป็นดินด้วยนะดินมันหนักดินด้วยนะข้างใน
นี่หักดีมาแล้วเนี่ยสามสิบเลยเนี่ยโลสี่โลครึ่งเอง
ฮะ <laughs> ข้างในข้างในมันมีดินเลย
นี่นี่ไหมคะหักดีนะก็นั่นนี่สามโลแปดขีดที่เอาสามโลครึ่งอ่ะสี่โลครึ่งอ่ะสี่โลครึ่งเองหักแล้วไม่ค่าแกไม่หักเอาไม่ค่าเลยไม่หักค่ะ
เหรอ เออ เออสามโลห้านะ เท่าไหร่นะเนี่ยเท่าไหร่นะผมไม่มีเงินสดจ่ายเป็น โอนได้ไหม
อ่อน
โอนได้ไหมไม่ได้
โอนโอนใจเป็น ร้อยแปดสิบ
เออเฮ้ยเท่าไหร่แล้วเนี่ย
โลแปด
อ่าลอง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 คูณดูสิ จริงๆอยากอยากจะได้นี่แหละแต่ว่าผมไม่มีที่ใส่ มันต้องไปต้องไปซื้อลังลังใส่อีกกว่าจะถึงบ้านก็น่าจะ ร้อยแปดสิบนี่ยังไม่ได้ต่อราคาเลยนะ อ่าร้อยแปดสิบคูณสี่จุดห้าเท่าไหร่
ห้า เป็นแปดร้อยสิบบาท
พันฮะ
แปดร้อยสิบบาท
แปดร้อยสิบบาท
จ้ะ
ไหนดูเอ่อ ร้อยแปดสิบคูณสี่จุดห้า
จ้ะ
เอ่อแปดร้อยสิบบาทอ่าโอเค แปดร้อยสิบบาทนะทุกคน
ใจใจโอนมวย โอนตังมวย
<laughs> เดี๋ยวจ่ายเงินสดก็ได้ไม่เป็นไร
ฮะ ใจยงสดกันนะ
อ่าแล้วจ่ายเงินสดมีมีจ่ายมีเงินสดจ่าย
ใจยงสดกัน
จ่ายเงินสดนะทุกคน
อะไรโอนไหม ของนิดหน่อย
ครับ ไปเดี๋ยว ต้องไปหาซื้อกล่องใส่อีกครับทุกคน ครับก็ไปหาซื้อกล่องใส่ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะเสียนะครับ ซื้อกล่องแล้วต้องซื้อน้ำแข็งอีก ไม่รู้ว่าจะขนาดไหนถึงจะพอใส่นะครับทุกคนนะ มาแล้ว ดูกล่องดูกล่องโฟมหน่อยครับ ดูกล่องโฟมหน่อย ขนาดนี้น่าจะกล่องใหญ่มั้งกล่องใหญ่เท่าไหร่ กล่องโฟมใหญ่เท่าไหร่ นั้นใส่ใส่ได้ไหม ใส่น้ำแข็งอีก อย่างนั้นใส่ได้ไหม น่าจะไม่ไม่พอมั้งต้องใส่น้ำแข็งอีกอะ
ได้บ่มา
นะ
กิโลเนี่ย
อันนี้มันห้าโล
ห้าโลบ่ได้
แล้วอย่างกองใหญ่นู้นไปปะหรือว่าใหญ่สุดแล้วนะ
อันนี้ไม่ไม่ใหญ่กว่านี้มันจะแค่นี้เลย
อ๋อ นี่ใหญ่สุดแล้วใช่ไหม
แกะไหมแกะดูก่อนไหม
ฮะ มันมันผมอยากให้ใหญ่ได้อยากได้ใหญ่กว่านี้สักหน่อยหนึ่งอะ มีไหม
ไม่มีมีแต่สามใส่อันนั้นน้อยกว่านี่ไง
เหรอ โอ้โหทำไงมันผมกลัวไม่พอใส่เพราะในรถก็มีอีก
นี่น้อยกว่านี่ใหญ่
ขนาดเดียวกันมั้ย ขนาดเดียวกันเนาะ
น้อยกว่านิดนึงแต่อันนี้อันนี้ก็ใหญ่
อ๋อ
แต่ใหญ่กว่านี้นิดนึง
เหรอใหญ่กว่านี้ไม่มีแล้วอันนี้อันละร้อยใช่ไหม
ใส่ไม่ได้
อ่าเดี๋ยวมันต้องมันต้องใช้อ่ะ
นั่นแหละใหญ่ทุก
อืมเดี๋ยวลองใส่ลองใส่ดู อ๋อ
ได้อยู่ใส่น้ำแข็งก็เต็มเลย
มาพอดีมันมีมันมีในรถอีกไง มีในรถอีกเอาเอานี้ครับสรุปผมก็ต้องซื้อกล่องโฟมถึงสองกล่องด้วยกันนะครับเพื่อที่จะใส่น้ำแข็งแช่น้ำแข็งนะครับเพราะว่ากว่าถึงบ้านก็สองสามวันกลัวมันจะเสียนะครับทุกคน อ่ะเดินทางต่อนะครับทุกคน ไปเรื่อยๆครับ กับพรรธน์พลออนทัวร์ฮะฝากติดตามไปด้วยนะครับกับพรรธน์พลออนทัวร์ ยูทูบเบอร์สายลุยพรรธน์พลคนรักยากครับ